สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันทุกคนเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนี่หอยหลอดอ้าวเหมือนเดิมนะจ๊ะ add ไลน์กันมารอไว้ได้เลยนะที่@Jdumofficial นั่นเองนะ QR Code ด้านหน้าจอก็มีหรือจะ search ในช่องค้นหาว่า at sign เครื่องหมาย at แล้วก็ Jdumofficial ตามนี้เลยนะ เพราะเดี๋ยวเราจะมี JD T-shirt รวมถึง JD Jersey มาให้ pre-order กันนั่นเองนะจ๊ะ ก็ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆกันแล้วกันเนาะส่วน IG ของช่องเรานะจ๊ะ ก็ที่ jdum_official ก็ไป follow กันได้ติดตามในนั้นมีทั้งรูปโพสต์ข่าวนะ โพสต์11ตัวจริง โพสต์ผลบอลรวมไปถึงหลากหลายเรื่องราวอยู่ในนั้นก็มีทั้ง reel แล้วก็มีทั้งรูปด้วยก็ฝากด้วยเนาะเอามาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะอีนี่นะจ๊ะไปเริ่มมาที่ฟุตบอลอินเดียไอลีกนะจ๊ะยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนหนึ่งคู่นะจ๊ะเนโรกาเปิดบ้านเฉือนตราว FC ไป1-0นะจ๊ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวเอาไปดูกันที่ฟุตบอลยูโร 2024 รอบเพลย์ออฟกันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะเมื่อคืนนี้มีเตะกันหลายคู่อยู่นะ ทีมที่หนวกหูที่สุดในยุโรปเลยนะอย่างจอร์เจียนะจ๊ะก็เปิดบ้านชนะลักเซมเบิร์กไป 2-0 ทีมอีกทีมหนึ่งนะหนวกหูพอกันกับจอร์แจเลยทีมกรีซ <laughs> ก็ถล่มคาซัคสถาน 5-0 อิสราเอลนะจ๊ะก็แพ้ให้กับไอซ์แลนด์ไป 1-4 โปแลนด์นะถล่มเอสโตเนีย 5-1 นะจ๊ะเลยหนึ่งคู่นะทีมชาติมังกรแดงอย่างเวลส์ก็เอาชนะฟินแลนด์สบายๆ 4-1 ส่วนผลฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะจ๊ะแม่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรานี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะพวกแกนะบุกไปที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมของเกาหลีใต้ไปยันเสมอเขาออกมาได้1-1 แบบสุดๆ จริงๆ เล่นกันดี ต้องชื่นชมนักเตะทุกคนเลยนะสตาฟโค้ชรวมไปถึงกุนซืออย่างมาซาทาดะอิจิด้วยที่วางแผนไปได้อย่างแยบยลแล้วก็ยันเกาหลีใต้อยู่ซะอย่างนั้นเลยก็เดี๋ยวรอลุ้นนะ อังคารหน้ากลับมาเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานก็ไปเชียร์กันเยอะๆเพราะบัตรโซเอาไปเรียบร้อยเจ๊ดำก็จะไปเชียร์ด้วยนะสำหรับทัพช้างศึกของเราไทยแลนด์ปูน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 ไทยแลนด์นั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้เราไปดูข่าวคราววงการฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะพวกแกนะไปเริ่มที่ชุดแข่งหน่อยก็แล้วแหมชอบเสื้อบอลนะพอมันมีข่าวอะไรเกี่ยวกับเสื้อบอลก็จะเอามาเมาท์มอยให้ได้ฟังกันมาเล่ากันแบบนี้นะเรื่องของเรื่องเนี่ยนะสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA เนี่ยนะร่วมมือกับ Nike แล้วก็ผลิตชุดแข่งยูโร 2024 ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพกลางปีนี้เนี่ยให้กับทัพสิงโตคำรามเปิดตัวมาเรียบร้อยสวยงาม สีขาวคอกลมท่าคลิปแดงอะไรก็ว่านไปชุดเยือนเป็นสีเข้มๆแล้วก็ทำสไตล์แบบย้อนยุคมีกราฟิกลงไปบนเนื้อผ้าแบบนี้นะแต่หนึ่งจุดเนี่ยที่มันเป็นดราม่าพวกแกนั่นคือหลังคอเสื้อของทีมชาติอังกฤษชุดเหย้าสีขาวเนี่ยนะปกติเนี่ยมันจะเป็นธงเซนต์จอร์จซึ่งเป็นสีแดงเท่านั้นก็เป็น เครื่องหมายบวกนึกออกใช่ไหมธงอังกฤษอะธงเซนต์จอร์จเป็นเครื่องหมายบวกสีแดงแต่ไอชุดยูโร 2024 เนี่ยที่อังกฤษทำกับไนกี้เนี่ยมันออกมาแล้วมันไปเปลี่ยนสัญลักษณ์กางเขนนักบุญเซนต์จอร์จเนี่ยนะเปลี่ยนใหม่เป็นสีไล่เฉดซะอย่างนั้นจากที่เคยใช้สีแดงเนี่ยนะก็เปลี่ยนมาใช้สีกรมท่าฟ้าอ่อนแล้วก็สีม่วงโดยเขาบอกว่าใช้เนี่ยเพราะว่าจะระลึกถึงนะไอชุดซ้อมของทีมชาติชุดที่คว้าแชมป์โลกปี 1966 นะแล้วก็อัปเดตให้สไตล์มันมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นให้มันสนุกสนานมากขึ้นซึ่งสีเนี่ยก็เอามาจากสีชุดวอร์มทีมชาติอังกฤษชุด 1966 ที่ยดำบอกเมื่อสักครู่นั่นเองนะก็มาไล่เฉดสีลงบนตราสัญลักษณ์แต่ทีนี้เนี่ยนะมันก็มีดราม่าว่าโอ้โหคนอังกฤษนี่ก็รู้ว่าอยู่เป็นแนว conservative แล้วหัวโบราณหรือเป็นพวกอนุรักษ์นิยมอยู่แล้วมันก็มองว่าเฮ้ยคุณไปเปลี่ยนแปลงสีเงี้ยมันไม่น่ารักอย่างนั้นอย่างนี้แต่ FA กับ Nike ลงความเห็นแล้วเฮ้ยการไล่สีแบบนี้ถือว่าเป็นการยกย่องและให้เกียรติทีมชุด 1966 ที่คว้าแชมป์โลกที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพด้วยเพราะนั้นเนี่ยโอเคนี่คือดีไซน์ที่พลิกโฉมหน้าชุดแข่งขันของอังกฤษไปเลยนั่นเองนะเพราะก่อนหน้านี้อังกฤษเน้นอะไรก็คลาสสิกคลาสสิกอย่างที่เราเห็นกันเนาะอันนี้ก็มีความทันสมัยมากขึ้นนั่นเองอ้าวพวกแกเห็นแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าก็อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วมันไม่ได้ถึงขั้นลืมขนบลืมประเพณีเดิมไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ย่ำแย่อะไรเพียงแต่ว่าให้มันอยู่ในกรอบอยู่ในสิ่งที่เขารับได้ซึ่งถ้า FA กับ Nike เขารับได้คนอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะอ่ะยังอยู่กันที่ทีมชาติอังกฤษสักหลายข่าวหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะเป็นขวัญใจมหาชนเนาะล่าสุดนะบูคาโยสตาร์บอยใครไม่กล้าซาก้าปีกทีมชาติอังกฤษของไอ้พี่ใหญ่แฟนเพลงอาร์เซนอลในวัย 22 ขวบเนี่ยนะที่ถูกเรียกทีมชาติมาตลอดช่วงระยะ 3-4 ปีหลังเนี่ยนะถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษเรียบร้อยนะจ๊ะทำให้ตอนนี้ทัพสิงโตคำรามที่จะเจอกับบราซิลในเสาร์นี้และอังคารหน้ากับเบลเยียมเนี่ยเหลือผู้เล่นในแคมป์แค่ 25 คนนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีความกังวลจากอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆที่มันรบกวนอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ลงฝึกซ้อมกับเพื่อนเลยตั้งแต่เมื่อวานมาเนี่ยเพราะนั้นทำให้ก็คุยกับกาเรธ เซาเกตและสตีฟฮอลแลนด์ทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติอังกฤษว่าโอเคทั้งนั้นถอนตัวดีกว่าแล้วก็กลับไปพักฟื้นที่สโมสรจะดีกว่าเพราะไม่งั้นเนี่ยนะถ้าเกิดลงเล่นไปหรือฝืนอยู่ในแคมป์ต่อและมีอาการบาดเจ็บหนักเดี๋ยวทีมที่ซวยไม่ใช่อังกฤษจะเป็นอาร์เซนอลนั่นเองนะเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปยาวๆในช่วง 10 นัดสุดท้ายที่เหลือของซีซั่นนี้ส่วนในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยกับบราซิลหรือกับเบลเยียมเนี่ยดูแล้วไม่ต้องใช้ซาก้าก็น่าจะเอาตัวรอดไปได้หรือก็คงไม่ส่งผลกระทบอะไรมากกับทีมชาติอังกฤษนั่นเองก็ถอนตัวไปอีกหนึ่งคนสำหรับบูคาโยสตาร์บอยใครไม่กล้าซาก้าเอาอีกหนึ่งคนที่ฟอร์มดีเหลือเกินจนติดทีมชาติอังกฤษไปเรียบร้อยนะจ๊ะนักเตะจากกับพี่มุมาหาเมื่อไหร่ตัวอะไรโค้ชแชมป์การที่เรารู้แชมป์การนี้ก็รู้สิแชมป์แต่ไม่ได้รู้เหลือ3แชมป์ที่เหลือในแอฟริกาตกรอบไปแล้วได้เดี๋ยวแล้ว3 4แชมป์ต่อได้แชมป์ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะโดยลูกพี่โจนะโจโกเมส <laughs> โจโกเมสนะจ๊ะนักเตะต้องใช้คำนี้แล้วนะสารพัดประโยชน์ของพี่พรีลิเวอร์พูลนะแบ็คขวานี่ตำแหน่งประจำเซนเตอร์แบ็คนี่ก็เล่นได้ดีแบ็คซ้ายช่วงหลังก็เติม skill ขึ้นมาพักหลังสุดนี่ไปเล่นกองกลางตัวรับมาแล้วด้วยสำหรับลูกพี่โจนะก็เปิดเผยมาว่าตอนนี้มีความสุขมากกับการเล่นฟุตบอลแล้วก็ได้ลงเล่นในหลากหลายบทบาทหลากหลายตำแหน่งเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเขามีประโยชน์และมีคุณค่ากับสโมสรจนทำให้ฟอร์มเยี่ยมและติดทีมชาติอังกฤษในชุดนี้ด้วยนั่นเองจะเจอกับบราซิลแล้วก็เบลเยียมในฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้นะโดยโจโกเมสเนี่ยนะให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่า โกว่าโกสนุกกับการเล่นฟุตบอลของโกช่วงนี้มากเลยนะแน่นอนล่ะกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะโกรู้สึกว่าเรามีช่วงเวลาที่ดีมากเลยเราคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้แล้วทำผลงานได้ดีแต่สำหรับโกแล้วเนี่ยนะรู้สึกว่าปีนี้มันเปลี่ยนแปลงไปมากเลยเพราะรู้ไหมโกเนี่ยเล่นหลายตำแหน่งมากเลยมันก็เลยเป็นเรื่องยากนะที่โกจะบอกว่าเอ๊ะโกจะเล่นเซนเตอร์จะเล่นแบ็คขวาหรือแบ็คซ้ายหรือกองกลางเอาว่าอย่างนี้แล้วกันโกสนุกกับช่วงเวลาเนี้ยที่โกกำลังได้ลงเล่นแบบนี้เนี่ยนะเพราะนั้นไอการที่โกได้เล่นสารพัดประโยชน์เนี่ยก็พูดตรงๆอ่ะก็อาจจะทำให้โกมีโอกาสติดทีมชาติมากขึ้นแล้วก็ติดมาอยู่ในทีมชุดนี้ในแคมป์นี้นั่นแหละเอาเป็นว่าโกสนุกกับการเล่นกันแล้วกันส่วนจะคิดว่าเอ๊ะจะได้ลงสนามไหมหรือจะติดทีมชาติไปไกลกว่านี้ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะโจกำลังมีความสุขในการเล่นหลายตำแหน่งให้กับลิเวอร์พูลอ้าวตามนี้ถือว่าเป็นหนึ่งคนนะที่เรามองว่าฟอร์มสม่ำเสมอมากๆแล้วก็เรื่องของหัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงโจโกเมสนี่จะดำมองว่ายอดเยี่ยมมากๆอยู่ที่ว่าจะรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นที่ดีกับลิเวอร์พูลมาต่อยอดจากทีมชาติอังกฤษได้หรือเปล่านะอ้าวอีกหนึ่งคนที่มาติดทีมชุดนี้ด้วยนะเจ้าหนูอย่าผวนนะจ๊ะเจ้าหนูคอบบี้ไมนูนะกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวัยแค่ 18 ขวบเนี่ยก็ถูกอัปเกรดนะจากทีมชาติอังกฤษชุด U21 ขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่เรียบร้อยโดยแกเรธ เซาเกตกุนซือประตูใต้ของทัพสิงโตคำรามเนี่ยก็เรียกมาแล้วสุดท้ายเข้าแคมป์มาก็มาสัมภาษณ์กับช่อง BBC นะของอังกฤษเขาเนี่ยว่าเฮ้ยใครคือไอจอน <laughs> ใครคือไอดอลหรือต้นแบบตำนานนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะไมนูก็นั่งคิดนิดนึงก่อนจะต่อมา 3 คนก็คือเฟร็ดแม็กโทมิเนแล้วก็อันเดรเปเรล่าทุยจะบ้าเลยไงยอกยอกยอกไมนูก็บอกแบบนี้เขาบอกว่า ถ้าให้หนูเลือกนะหนูเลือกว่าเป็นพี่เวนก็แล้วกันพี่เวนพี่กรรมนะ <laughs> จะบ้าเลยไงพี่เวนลูนี่นะรวมถึงพี่พอสโคด้วยครับแล้วก็คุณลุงเอลิกครับเอลิกคันโตนานะครับไม่ใช่คุณลุงเอลิกเทนฮากครับแม้ว่าพี่ๆลุงๆทั้ง3คนเนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่มาก่อนการในยุคของนูจะดูบอลนะฮะแต่ว่าหนูก็ยังซาบซึ้งแล้วก็รับรู้ได้ถึงความยิ่งใหญ่ในการเป็นตำนานยูไนเต็ดของพี่ๆลุงๆทั้ง 3 คนฮะนั่นคือ 3 นักเตะที่เป็นไอดอลของคอบบี้ไมนูนะจ๊ะเวนรูนี่พอลสโกแล้วก็คิงเอริกคันโตนานั่นเองนะถือว่าเลือกได้ดีนะจ๊ะเจ้าหนูไมนูอ่ะทีนี้ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่ออกในรายการ Stick to Football ทางช่อง Sky Sport เขานะใน YouTube The Overlap นั่นเองนะจ๊ะจะแนะนำรายการนี้นะไปดูนะพิธีกรหลักๆก็จะมีพวกจิลสกอตอดีตนักเตะทีมชาติหญิงของอังกฤษเขาที่เหลือเป็นตำนานพรีเมียร์ลีกหมดเลยเอียนไรท์นี่ตำนานดาวยิงของไอปีใหญ่ไฟเนียงอาร์เซนอลเนาะรอยคีนกัปตันฮาร์ดแมนของยูไนเต็ดแกรี่เนวิล One Club Man ของยูไนเต็ดแล้วก็จอมคารกกองหลังระดับโลกของพี่พรีลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะซึ่งรายการนี้มีทุกสัปดาห์แล้วก็ดีมากบางสัปดาห์ก็มีแขกรับเชิญอะไรก็ว่าไปสัปดาห์ล่าสุดพูดคุยกันเรื่องข่าวลือของแมนยูไนเต็ดที่เตรียมจะปลดเอริกเทนฮากและแต่งตั้งแกเรธเซาเกตกุนซือประตูใต้ทีมชาติอังกฤษเนี่ยรับงานในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลหน้าหลังจากจบยูโร 2024 นั่นเองก็เป็นข่าวลือหนาหูมากที่อังกฤษเขาเล่นกันเยอะนะ Stick to Football ก็มาคุยกันแล้วรอยคีนก็บอกว่าก็คงไม่เซอร์ไพรส์ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วไอ้น้องประตูใต้เนี่ยนะจะได้เป็นกุนซือของแมนยูไนเต็ดต่างกันเลยกับแกรี่เนวิลหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินที่ออกมาบอกว่าไม่นะเขาไม่เห็นภาพแกเรธเซาเกตเป็นผู้จัดการทีมยูไนเต็ดได้เลยเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะโดยคีนบอกแบบนี้นะกับเรื่องนี้คีนบอกว่ากูว่ามันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะพวกมึงรู้ไหมที่เซาเกตอาจจะเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปของยูไนเต็ดก็ได้โอเคละบางคนก็มองว่าเฮ้ยไอ้เซาเกตเนี่ยแม่งควรไป คุมทีมชาติอังกฤษต่อเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดสมมติจบยูโรครั้งนี้เกิดมึงคว้าแชมป์ขึ้นมาทำไงอ่ะใช่ป่ะก็คุมต่อแต่อีกแง่นึงอ่ะถ้ามึงไม่ได้คว้าแชมป์มึงก็อาจจะโดนปลดไงเพราะมึงทำงานมานานยังไม่ได้แชมป์ถูกไหมล่ะเพราะนั้นเนี่ยนะก็ถ้าไม่ได้แชมป์ก็จะหาคนมาแทนเซาเกตก็คงประมาณนั้นกับทีมชาติอังกฤษแต่ว่าไอ้ที่2คนไอ้แดนแอชเวิร์ด ที่ว่าที่ผู้อำนวยการกีฬาของยูไนเต็ดเนี่ยมันก็สนิทกับเซาเกตไงเพราะนั้นกูคงไม่ประหลาดใจหรอกถ้าแม่งไปทำงานด้วยกันที่ยูไนเต็ดอ่ะโอ้โหนี่คือรอยคีนนะแต่แกรี่เนวิลก็สวนรอยคีนบอกว่าไม่นะเนว่าไม่หรอกเซาเกตเนี่ยนะจะเป็นผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดเนไม่เห็นภาพนั้นเลยนะแต่ตอนเนี้ย มาคิดอีกทีเนี่ยนะพอพี่คีนพูดนะว่ามีแดนแอชเวิร์ดเนี่ยสองคนนี้เขาซี้กันนะแอชเวิร์ดกับเซาเกตมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะนั้นนะสิ่งที่เทนฮากจะต้องเร่งเลยก็คือพายูไนเต็ดคว้าแชมป์เอฟเอคัพหรือพายูไนเต็ดติด top four แล้วไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าอาจจะรักษาเก้าอี้ของเขาไว้ได้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนี่คือการคาดการณ์จากรอยคีนแล้วก็แกรี่เนวิล2ตำนานของยูไนเต็ดเกี่ยวกับผู้จัดการทีมคนใหม่ของยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะซึ่งส่วนตัวเจ๊ดำนะมองว่าถ้าจะเอาเซาเกตนะอันนี้ด้วยความเคารพเซาเกตและแฟนๆของเซาเกตนะเอาใช้เทนฮากต่อเพราะอย่างน้อยที่สุดนักเตะชุดนี้ที่ซื้อมาก็เป็นเทนฮากซื้อมาหลายต่อหลายคนและแทบจะครบ11คนแล้วเพราะนั้นถ้าเกิดใช้เซาเกตเข้ามาเดี๋ยวเละอีก นับหนึ่งใหม่อีกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเซาเกตคุมทีมชาติอังกฤษมาถึงขนาดนี้เจ๊ดำว่าโอ้โหทรัพยากรนักเตะนี่มันโคตรจะดีเลยนะแต่ก็ยังไม่ไปถึงแชมป์ซักทีนะขนาดได้ชิงยูโรครั้งล่าสุดกับอิตาลีก็แพ้จุดโทษนั่นเองนะเพราะนั้นถ้าถามในแฟนยูไนเต็ดอย่างเจ๊ดำส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าไม่เอาแกเซาเกตนะไม่รู้แฟนยูไนเต็ดคนอื่นว่าไงลองบอกหน่อยสิอ้าวมาที่กัปตันทีมจอมดีเดือดของแมนยูไนเต็ดกันหน่อยก็แล้วกันบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงนะจ๊ะตอนนี้ก็ไปรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสอยู่นะแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะกับสื่อบ้านเกิดนะเขาบอกว่าโค้ชที่เขาชื่นชม 2 คนเนี่ยนะถือว่าเป็นคู่อริในพรีเมียร์ลีกก็จริงแต่ยอมรับในฝีไม้ลายมือนั่นคือเป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่โรคจิตของแมนเชสเตอร์ซิตี้ระบบสีฟ้าส่วนหนึ่งคนเนี่ยบอกเลยว่านี่คือเยอร์เกนคล็อป JK กุนซือ the normal ของพี่พรีลิเวอร์พูลนี่คือคนที่บรูโน่ชอบมากที่สุดเลยนั่นเองนะโดยบรูโน่เนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อบ้านเกิดนะก็จะไม่ค่อยยั่วเท่าไหร่ soft ๆแต่ก็ตาแข็งแล้วนะก็นี่เราพูดถึงโค้ชที่ดีที่สุดในโลกใช่ไหมมันไม่มีข้อสงสัยแล้วก็เป๊ปอยู่แล้วเป๊ปอยู่แล้วน้องเป๊ปอยู่แล้วตลอดหลายปีหลังที่ผ่านมาก็เห็นอยู่แล้วผลงานเป๊ปเนี่ยคือโค้ชที่เปลี่ยนวงการไปโดยสิ้นเชิงเลยรู้ไหมวิธีการเล่นของเขาเนี่ยทั้งการแข่งขันก็ดีผลการแข่งขันก็ดีความสำเร็จก็ดีสไตล์การเล่นเนี่ยดีไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเขายอดเยี่ยมมากสำหรับเป๊ปเนี่ยนะส่วนพี่ JK นี่คือหนึ่งในโค้ชที่โนชอบที่สุดเลยให้ความชื่นชมชื่นชอบมีอิทธิพลต่อการเล่นของทีมมากๆเลยความเข้มข้นที่เขานำเข้าสู่ฟุตบอล <laughs> passion กับฟุตบอลสุดยอดยิ่งถ้าดูถ้วยแชมป์ของพี่ JK อาจจะน้อยไปสักนิดนึงแต่ในแง่ของ passion การเปลี่ยนแปลงสโมสรอย่างลิเวอร์พูลให้ดีขึ้นเนี่ยนะ มันสุดยอดนี่คือความสำเร็จที่มากที่สุดในโลกแล้วได้แชมป์ทุกแชมป์ที่ควรจะได้แล้วนะแล้วมี passion พลังงานเนี่ยนำมาสู่ลิเวอร์พูลสุดๆจริงๆคล็อปเนี่ยนะคือคนที่เปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลไปโดยสิ้นเชิงเลยและให้มีความเป็นผู้ชนะความเป็นแชมเปี้ยนอยู่ในนั้นและต่อสู้กับทีมอื่นได้อีกครั้งหนึ่งนี่คือคนที่เปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลจริงๆสุดยอดพี่คล็อป โอ้ย เส้นเลือดในสมองกูจะแตกแล้วเนี่ยโน่อ้าวมาดูอีกหนึ่งกองกลางพรสวรรค์สูงที่โชคร้ายเหลือเกินในช่วงต้นฤดูกาลเกือบได้ย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้แล้วพวกแกนะแต่สุดท้ายมีคดีความเรื่องการเล่นพนันนั่นเองนะทำให้ลูคัสปาเกต้ามิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลของขุนค้อนเวสต์แฮมเนี่ยออกมายอมรับเลยหลังจากก่อนหน้านี้เขาไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะแต่ตอนนี้พูดเลยหลังจากเกิดเหตุการณ์ไปถึง7เดือนเนี่ยเขาบอกว่าส่งผลเหลือเกินนะกับฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้รวมไปถึงโอกาสดีๆที่จะได้ย้ายทีมด้วยก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะชื่นชอบเดวิดฮามอยกุนซือของเวสต์แฮมเป็นพิเศษนะเพราะว่าเคยช่วยเขาหลายต่อหลายครั้งให้รอดจากความคิดฟุ้งซ่านในเรื่องนี้นั่นเองนะโดยปาเกต้าสัมภาษณ์แบบนี้ว่า ก่อนหน้านี้พี่ปาไม่ให้คือเขาไม่ให้ปาพูดนะเรื่องนี้เรื่องที่แบบแย่งกันอะว่าใครจะขึ้นเป็นผบ.ใครจะเป็นรองผบ.สุดท้ายก็เด้งเข้ากุไปทั้งคู่เลยก็ ฮะ อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ปาอันนั้นใครอันนั้น ต่อกับโจ๊กอ๋อโทษ เอาใหม่นั่นแหละปาก็ไม่ควรพูดเรื่องนี้นะพี่นะมันเป็นช่วง7เดือนอะตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นอะปาเองก็พยายามให้ความร่วมมือในการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตลอดนะสิ่งที่ปาทำได้ก็คือแค่นี้แหละตอนนั้นมันเป็นเรื่องยากนะที่ปาจะแก้ไขอะไรได้เนี่ยจิตใจของปาก็ย่ำแย่แต่ตอนนี้ปาว่าปาโตขึ้นแล้วตอนนี้ปาสามารถโฟกัสกับผลงานปัจจุบันได้แล้วก่อนนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฟอร์มของปานะแต่ปาก็กลับมาฝึกซ้อมเน้นโฟกัสมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาผลงานมาโดยตลอดต้องชื่นชอบพี่ฮามอยเลยนะนี่คือผู้จัดการทีมที่วิเศษสำหรับปามากๆเลยเขาดีกับปามากๆแล้วเราเคยคุยเรื่องนี้ด้วยเขาอยากให้ปาอยู่กับเวสต์แฮมต่อนะก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะเราก็ทำได้ดีขึ้นยกระดับตัวเองได้ดีขึ้นแล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็สำคัญกับปาเหลือเกินนะสนับสนุนปามาโดยตลอดและทิ้งเรื่องแย่ๆของปาไว้เบื้องหลังโดยที่ไม่เคยถามปาอีกเลยซึ่งเรื่องนี้พี่ฮามอยให้ความสำคัญกับปามากๆนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดเลยนะหลังจากเงียบมาตลอดเกี่ยวกับเรื่องการเล่นพนันของลูคัสปาเกต้านั่นเองนะจ๊ะก็พลาดไปแล้วไม่เป็นไรคนเรากลับเนื้อกลับตัวเอาใหม่ได้นะก็เดี๋ยวคู่หน้าจะแทงอะไรบราซิลเจออังกฤษแถวนี้ก็ลองเลือกดูปาเกต้า <laughs> หยอกหยอกเขาไม่เล่นแล้วก็ดีแล้วแต่ที่ทำพูดนี่ไม่จะไปแซวอะไรเขานะเพราะที่เมืองนอกเนี่ยเขาถูกกฎหมายนะหลายๆประเทศนะจ๊ะอ่ะทีนี้มาดูหนึ่งกองหน้าที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นกองหน้าที่ร้อนแรงที่สุดในโลกลูกหนังคนหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับเออร์ลิง เบราท์ ฮาลานนั่นเองนะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดก็มีข่าวว่าเฮ้ยเขาเจ็บกับทีมชาตินอร์เวย์นะแล้วก็ต้องกระเพลกออกจากการฝึกซ้อมของนอร์เวย์ด้วยนะแล้วก็อาจจะไม่ได้ลงสนามในเกมกระชิบมับกระชับมิตรกับสาธารณรัฐเงินสด <laughs> เช็คในคืนวันนี้นั่นเองนะจ๊ะล่าสุดฮาลานก็สัมภาษณ์เรียบร้อยว่าไม่มีนะโอ้โหลานโคตรรู้สึกดีเลยพี่แม่งสุดยอดแล้วโอ้โหไอการกระเพกเดินจากสนามซ้อมเนี่ยแม่งข่าวลือสุดๆเลยใครแม่งเขียนนะแม่งมั่วนะโอ้โหลานแม่งซ้อมเต็ม session เลยพี่โคตรมันเลยรู้สึกดีสุดอยากแข่งเลยอยากโดนส้นตีนเข้าไปคิ้วเนี่ยอยากแตกได้ไปฟื้นโรงพยาบาลอยากโดนลุมโอ้โหพี่โคตรมันเลยร้านบอกเลย <laughs> นั่นคือเออร์ลิง เบราท์ฮาลานนั่นเองจ้ะอ่ะพูดถึงเรื่องของฮาลานก็มีคนพูดถึงฮาลานเหมือนกันสำหรับเกราร์ดปีเก้นั่นเองจ้ะอดีตกองหลังตำนานของบาร์เซโลนานะล่าสุดได้สัมภาษณ์บอกว่าเขาเชื่อนะว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาลานเนี่ยนะศูนย์หน้าของแมนซิตี้เนี่ยยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะเลยถ้าจะยกระดับตัวเองขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับเลโอเนลเมสซี่อดีตเพื่อนร่วมทีมบาร์ซ่าของปีเก้แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดอดีตคู่อริที่ดวลกันมาเป็น10 ปีในเอลกลาซิโกของมาดริดนั่นเองนะจ๊ะโดยฮาลันด์เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นดาวยิงชั้นนำและในโลกลูกหนังยุคปัจจุบันแต่ว่าปีเก้เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่า เก้ว่าไอ้น้องฮาลานเนี่ยนะมันมีศักยภาพเยอะมากนะแต่การจะยกระดับตัวเองเนี่ยไปอยู่ในระดับเดียวกับเมสซี่กับ Cr7 เนี่ยโอ้โหหนทางอีกยาวไกลมากๆต้องได้แชมป์อีกเยอะเลยแล้วต้องทำแบบเนี้ยไปอีก15 ปี 17 ปีหรือ 20 ปีเลยนะซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนี่คือเด็กหนุ่มที่มีอนาคตที่สดใสสว่างไสวมากเลยนะมีศักยภาพเต็มตัวไปหมดเลยแต่ถ้าให้พูดตรงๆเนี่ยนะยังถือว่าห่างไกลกับ2คนที่เก้พูดนะคือเมสซี่กับคริสเตียโนมากๆเลยอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน15 ปี 17 ปี 20 ปีอันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าโรนัลโดขึ้นชุดใหญ่ก็อายุ18เมสซี่ขึ้นชุดใหญ่อายุ16เนี่ยแล้วเล่นมาถึงปัจจุบันยังไม่เลิกเลยอายุจะ40กันแล้วทั้งคู่นะอ้าวไม่หนึ่งเรื่องแปลกที่จะดำอ่านแล้วก็ตกกระจายก็เลยมาแปลให้ฟังกันนะโดยสื่อของสเปนอย่าง RAC1 เนี่ยนะเขารายงานว่าชาวกันเซโลแบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสของแมนซิตี้ที่ยืมตัวอยู่กับบาร์เซโลนาบาร์เซโลเน่ตอนนี้เนี่ยนะถูกงดให้ลงสนามในเกมที่เจอกับแอตมาดริดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะก่อนหน้านั้นญาติของกันเซโลตรวจพบแล้วถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคหัวใจทำให้บาร์ซ่าก็ตกกระจายเพราะเคยมีเคสนี้แหละกับเซโกกุนาเกโรที่เซ็นมาจากแมนซิตี้แล้วมาตรวจเจอว่าเป็นโรคหัวใจก็เลยต้องแขวนสตั๊ดไปก็กลัวจะซ้ำรอยก็เลยบอกให้กันเซโลหยุดแล้วไปพบแพทย์ตรวจแบบ full check เลยเอาให้ละเอียดที่สุดเลยนะก็ตรวจออกมาสุดท้ายแล้วรอดไปไม่ได้เป็นโรคทางพันธุกรรมที่มาจากครอบครัวนั่นเองก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะกลับเข้าสู่แคมป์โปรตุเกสแล้วก็จะลงเจอสวีเดนแล้วก็สโลวาเกียได้เรียบร้อยนั่นเองนะโอ้โหก็แปลกกันนะตรวจแล้วญาติเป็นสโมสรตกกระจายก็เลยตรวจกันเซโลแล้วก็สั่ง drop 1เกมอะไรแบบนี้แต่ก็โอเคละเพื่อความปลอดภัยตรวจมาแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรนะสำหรับชาวกันเซโลนะจ๊ะอ้าวไปที่สื่ออิตาลีอย่างริพับลิก้านะจ๊ะเขารายงานว่าอันโตนิโอคอนเต้กุนซือจอมยั่วที่ตอนนี้ว่างงานอยู่เนี่ยนะที่มีข่าวว่าจะไปคุมเอซีมิลานฤดูกาลหน้าเนี่ยตกเป็นข่าวกับพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกว่าเฮ้ยทีมฮอลลีวูดจากบุนเดสลีกาเยอรมันที่เตรียมจะแยกย้ายกับโทมัสทูเคิลในช่วงจบซีซั่นนี้เนี่ยนะก็เป็นข่าวกันเยอะมากเลยทั้งชาบีอลอนโซนะทั้งโชเซ่มูรินโญ่ล่าสุดอันโตนิโอคอนเต้ก็เข้ามาเกี่ยวด้วยคนหนึ่งนั่นเองนะโดยสื่ออิตาลีรายงานบอกว่าตอนนี้บาเยิร์นเนี่ยนะเริ่มจะเล็งเห็นแล้วว่าเอ้ยอยากจะเล็งเอาคอนเต้เนี่ยนะมาคุมทีมในช่วงเวลาที่มันต่อจากโทมัสทูเคิลเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคอนเต้ไม่สามารถคุมทีมไหนได้หลังจากออกจากสเปอร์เพราะว่ามีสัญญาอยู่กับสเปอร์ว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีที่แล้วทั้งปี 2023 เนี่ยยังไม่ทำงานก็จะมาเริ่มทำงานในปี 2024 นั่นเองนะซึ่งถ้าเกิดจบกับบาเยิร์นจริงๆนั่นแปลว่าชาบีอลอนโซก็อาจจะอยู่คุมเลเวอร์คูเซ่นต่อหรือมาคุมพี่พรีลิเวอร์พูลตามที่เด็กหงเขาต้องการก็เป็นได้นะจ๊ะแต่ถ้าเป็นเจ๊ดำมองนะคอนเต้เนี่ยนะบุคลิกแม่งไม่ต่างกับมูรินโญ่เลยยอมหักไม่ยอมงอและการไปทำงาน under คนเยอรมันที่เป็นบอร์ดบริหารของบาเยิร์นเนี่ยนะโหเห็นพังกันมาเยอะต่อเยอะแล้วกุนซือที่มันแข็งๆวันนั้นอาจจะเป็นข่าวลือจากฝั่งอิตาลีฝั่งเดียวก็เป็นได้นะเพราะนั้นฟังหูไว้2หูนะอ้าวไปดูกันที่เดอะกุนเชียงเทอรี่อองรีตำนานดาวยิงของไอ้ปีใหญ่พยางอาร์เซนอลและทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งปัจจุบันคุมทีมชาติฝรั่งเศสชุดU21 อยู่และเตรียมจะไปลุยโอลิมปิกช่วงกลางปีนี้ด้วยนั่นเองนะออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะท่านประธานที่เตะบอลได้นิดหน่อยอย่างคลีเลียน เอ็มบัปเป้เนี่ยนะก้าวข้ามความสำเร็จของเขาไปเรียบร้อยแล้วนะและยืนยันว่านี่คือยอดนักเตะตัวจริงนะโดยอองรีก่อนหน้านี้ลงเล่นในทัพตราไก่ไป123นัดยิงไป51ลูกใช่ไหมปัจจุบันเอ็มบัปเป้75นัดเองยิงไป 46 ลูกแล้วตามหลังอองรีแค่ 5 ประตูเท่านั้นเองนะอองรีบอกแบบนี้ว่าตอนนี้นะน้องเป้เนี่ยก้าวข้ามลีไปเรียบร้อยแล้วลีบอกเลยนี่มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทีมชาติของลีนะเพราะอะไรรู้ไหมนี่คืออนาคตของทีมชาติฝรั่งเศสเพราะนั้นน่ะลีเนี่ยนะอยากให้เอ็มบัปเป้เล่นทีมชาติไปนานๆเลยนะเล่นไปอีกนานๆนี่คือนักเตะที่น่าทึ่งมากๆเลยน้องเป้เนี่ยนะผลงานของเขาเนี่ยมันบ้ามากเลยมันบ้าไปแล้วโอ้โหขนาดอองรียังยกย่องขนาดนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับท่านประธานเป้นะจ๊ะอ้าวไปดูอีกหนึ่งคนที่เลี่ยงภาษีนะในการตัดสินจากศาลสเปนนั่นเองนะนั่นคืออาดาตุรานหรือว่าพี่เจ๋งบิ๊กแอดแห่งตุรกีนั่นเองนะจ๊ะอดีตปีกของบาร์เซโลนานะหลังจากมีข้อหาฉ้อโกงภาษีในปี 2015 และ 2016 นะจ๊ะโดยถูกปรับเงินไปเนี่ยหลัก 600,000 ยูโรเลยนะโดยก่อนหน้านั้นเนี่ยตุรานเล่นกับแอตเลติโกมาดริดนะแล้วก็ขยับย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาก่อนจะไปบาซักเซเคียแล้วก็เล่นกับกาลาตาสรายแล้วเพิ่งแขวนสตั๊ดไปเมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ยนะก็ถูกรื้อไฟล์ขึ้นมาแฟ้มขึ้นมาเรื่องของฉ้อโกงภาษีเนี่ยนะแล้วก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยถูกตัดสินจำคุก 1 ปีแต่รอลงอาญา 2 ปีนั่นคือภายในระยะเวลา 2 ปีเนี่ยห้ามทำผิดซ้ำไม่งั้นติดคุกหัวโตแน่นอนนะจ๊ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะถ้าใครดูเรื่องเล่าเซ้าซี้มาตลอดเจ๊ดำก็เซ้าซี้ให้ฟังเรื่อยๆว่าไอ้ที่สเปนเนี่ยเขาเก็บภาษีโหดมาก 40% 50% 60% ก็มีเป็นภาษีที่มันเก็บตามขั้นบันไดตามรายได้ที่ได้รับอะไรแบบนี้นักฟุตบอลเองโค้ชเองหลายคนก็เป็นเรื่องนี้นะเมสซี่ก็เคยโดนโรนัลโดก็เคยโดน Cr7 เนาะโชเซ่มูรินโญ่ก็เคยโดนตูรานก็เคยโดนเพราะนั้นทุกคนเนี่ยถูกตัดสินจำคุกหมดเลยเพียงแต่ว่าศาลสเปนเนี่ยเขาใจดีตรงที่ว่าคนที่ทำผิดครั้งแรกเนี่ยนะหรือคนที่มีเงินจ่ายค่าเสียหายหรือคนที่เข้ามาแล้วมีโทษจำคุกน้อยกว่า 2 ปีเนี่ยจะถือว่ายกประโยชน์ให้ก่อนในครั้งแรกนั่นเองนะอ่ะตามนี้อัปเดตกันสั้นๆนะจ๊ะเอาไปดูอีกหนึ่งคนนะจ๊ะที่หนักเลยคนนี้สำหรับโรบินโญ่นั่นเองนะจ๊ะอดีตตัวรุกทีมชาติบราซิลวัย 40 ปีนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถูกศาลในอิตาลีเนี่ยนะสั่งจำคุกและ 9 ปีเพราะว่าโรบินโญ่เนี่ยนะเป็นข่าวว่าเขาเนี่ยนะไปมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้หญิงคนหนึ่งโดยที่เหมือนเอาง่ายใช้คำว่าข่มขืนกันแล้วกันเนาะใช้คำว่าไม่ยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝั่งเนี่ยแต่ว่าพอตัดสินจำคุก 9 ปีโรบินโญ่มันดันเล่นอยู่ในลีกบราซิลกับแอตเลติโกมิเนโรและบราซิลเนี่ยเขาไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อตกลงในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนทำให้ก็ไม่ต้องมาติดคุกที่อิตาลีแต่ตำรวจอิตาลีหรือว่าศาลอิตาลีเนี่ยก็ทำเรื่องไปถึงตำรวจหรือว่าศาลของบราซิลบอกเฮ้ยช่วยพิจารณาคดีนี้หน่อยนะสุดท้ายแล้วเนี่ยรัฐบาลอิตาลีก็ทำสำเร็จทำให้บราซิลสามารถตัดสินและพิจารณาคดีเนี่ยโดยศาลสูงของบราซิลก็ตัดสินมาเมื่อวานนี้แล้วก็ยืนยันตามคำขอร้องระหว่างประเทศที่อิตาลีขอบราซิลนั่นคือผลบังคับใช้ให้โรบินโญ่ติดคุก 9 ปีทันทีนั่นเองนะเอาก็ถือว่าซวยไปก็แล้วกันนะสำหรับโรบินโญ่กับการกระทำที่ไม่รู้จักยั้งคิดของเขานะซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นสมัยที่เขาเล่นให้กับมิลานในปี 2013 นั่นเองนะจ๊ะก็อยู่เนี่ยยื้อมาจนถึงปัจจุบันเพิ่งจะโดนสั่งติดคุก 9 ปีนะเอาไปดูหนึ่งเรื่องนะจ๊ะสำหรับเรื่องของสมาพันธ์ฟุตบอลสเปนนั่นเองล่าสุดตำรวจของสเปนเนี่ยจากกรุงมาดริดเนี่ยนะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นที่ทำการใหญ่ของสมาพันธ์เลยเพื่อตรวจสอบหาความผิดข้อหาคอร์รัปชันนั่นเองซึ่งมันคือดีลการย้ายบอลซูเปอร์โกปาของสเปนเนี่ยนะไปเตะกันที่ซาอุดิอาระเบียแล้วลิขสิทธิ์ที่เขาทำไว้กับซาอุคือ 3 ปีนะค่าตอบแทน 120 ล้านยูโรมหาศาลมาก แล้วก็เปลี่ยนแปลงการแข่งด้วยปกติไอ้บอลไอ้ถ้วยเนี้ยมันเตะกันแค่นัดเดียวก็คือ 2 ทีมเจอกันแล้วจบเลย แต่ที่ 4 ทีมแล้วเปลี่ยนช่วงเวลาด้วยจากที่เคยเตะสิงหาคมมาเตะมกราคมทำให้เขาสงสัยกันว่าเอ๊ะมันมีนอกมีในหรือเปล่ากับไอ้เงินจำนวน 120 ล้านยูโรตรงนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะประธานองค์กรก็คือหลุยส์รูเบเลสจำได้ใช่ไหมที่ไปจุ๊บปากเจนนี่เอโมโซดาวเตะทีมชาติสเปนชุดผู้หญิงเนี่ยนะแล้วก็ถูกตัดสินว่าเฮ้ยเนี่ยผิดมากเลยเหตุการณ์นี้มันฉาวมากแล้วก็ทำให้ตัวปลดออกไปนั่นเองนะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วค้นออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะก็ตรวจสถานที่ไปรวมทุกแห่งเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับรูเบเลสเนี่ยทั้งหมด 11 จุดนะแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าน่าจะมีผู้ถูกจับกุมประมาณ 7 คนนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูแล้วกันว่าจะจบยังไงสำหรับเรื่องราวอื้อฉาวในสมาพันธ์ฟุตบอลสเปนนะไปดูอีกหนึ่งเรื่องเล็กๆแต่จะนำไปเจอมาแล้วก็แปลให้ฟังจากตุโตสปอร์ตนะเป็นเรื่องเล็กๆที่น่าเสียดายเหมือนกันนะสำหรับลูกชายของเปาโลมาลดินีตำนานนักเตะทีมชาติอิตาลีของเอซีมิลานนะที่ชื่อว่าดานิเอลมาลดินีปัจจุบันเล่นอยู่กับมอนซ่าก็ถือว่าฟอร์มก็ไม่ได้โดดเด่นมากเป็นกองหน้าวัย 22 ปีเนี่ยนะและตอนนี้เริ่มจะคิดที่จะเปลี่ยนสัญชาติเว้ยจากอิตาลีตามคุณพ่อเนี่ยไปเล่นให้กับทีมชาติเวเนซุเอลาตามคุณแม่ซะอย่างนั้นเพราะคุณแม่อย่างอาเดรียนาฟอสซาภรรยาของเปาโลมาลดินีเนี่ยเป็นลูกครึ่งอิตาลีกับเวเนซุเอลานั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วดานิเอลมาลดินีจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติเวเนซุเอลาจริงหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้2รุ่นนะเชซาเรมาลดินีนี่ก็เป็นตำนานนักเตะทีมชาติอิตาลีและมิลานเหมือนกันคุณปู่ส่วนคุณพ่ออย่างเปาโลมาลดินีนี่ไม่ต้องพูดเลยนี่คือ one club man ที่โดดเด่นที่สุดในโลกลูกหนังจนถึงปัจจุบันเลยแต่มาถึงรุ่น 3 รุ่นลูกดานิเอลมาลดินีบอกโอ้โหรอไม่ไหวอยากเล่นทีมชาติก็อาจจะเลือกเล่นให้กับเวเนซุเอลาทีมชาติที่มีนางงามสวยที่สุดในโลกนั่นเองนะจ๊ะอ้าวมาดูเรื่องราวของทัพช้างศึกเราหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยนะก็บอกว่าอาการบาดเจ็บของกัปตันโกอุ้มธีราทรบุญมาทันเนี่ยไม่ได้หนักมากแต่ที่เปลี่ยนออกเพราะว่า save ร่างกายไว้ก่อนแล้วก็แจ้งเหตุผลเรื่องการจับคู่กันระหว่างสุพรรณทองสงเซนเตอร์แบ็กร่างยักษ์ที่เล่นร่วมกับพี่โย่งพรรษาเหมวิบูลย์แล้วก็ลงตัวเข้าล็อกแทนที่จะเป็นเอเลียสดอลเลาะมากกว่านั่นเองนะโดยอิชิให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าอาริกาโตโกซามอสคมบงวะอูบึงต้นนี่ธีราทรซังเดสกูไม่ได้เจ็บนะครับอะไรมักกับกูอยากจะเก็บไว้เจอกับเกาหลีใต้ในบ้านเรานะครับกูจะมีการบาดเจ็บแล้วก็รีบบอกโค้ชกับแพทย์นะครับก็มีการบาดเจ็บปุ๊บเปลี่ยนตัวปั๊บกับกูไม่ได้บอกกับว่ามันหนักหนาแค่ไหนนะครับเพราะนั้นสบายใจได้นะครับส่วนการใช้ปัญษาแล้วก็สุพรรณยอดถือว่าโอเคครับเพราะว่าดูจากการฝึกซ้อมแล้วก็พร้อมทั้งคู่นะครับนักเตะที่มาจากต่างชาติบางทีมีอาการเหนื่อยล้ากับกูนั่นคือเหตุผลกับที่จับสุพรรณคู่กับปัญษานะครับอาริกาโตโกเซมัสนั่นคืออาจารย์อิชิเขาก็แจ้งไว้แบบนี้จะได้คลายปมสงสัยเพราะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์สุพรรณทองสงเสียหายแล้วจะทำก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคือชื่อชั้นโอเคล่ะอาจจะไม่เท่าเอเลสตอลแต่ผลงานเนี่ยมันก็ไม่ได้ย่ำแย่แล้วก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยสำหรับเกมเมื่อวานที่เจอเกาหลีใต้นะจับคู่กับพี่โย่งพรรษาแล้วก็เป็นปราการหลังที่สูงใหญ่ทั้งคู่ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากๆนะในการแข่งขันฟุตบอลระดับเอเชียไปเนี่ยนะโอ้โหร่างกายสำคัญจริงๆแล้วก็ทำได้ดีด้วยทั้งคู่เลยรวมถึงผู้รักษาประตูอย่างปฏิวัติคำไหมด้วยนะโดยนัดที่2เนี่ยนะจ๊ะก็จะกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานนะสำหรับฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 4 นะโดยเกาหลีใต้จะมาเยือนไทยเราบ้างนะเตะกันเวลา 19:30 น.หรือว่าทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนั่นเองนะปิดท้ายที่การเด้ง ฟ้าผ่าจากปราสาทสายฟ้านะจ๊ะสำหรับอาร์เธอร์ปาปากุนซือชาวออสเตรเลียนะถูกเด้งแยกทางเรียบร้อยกับปราสาทสายฟ้าซอกกราวยูไนเต็ดหรือว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของคุณลุงเนวินชิดชอบไปเรียบร้อยนะแม้ว่าตอนนี้จะเป็นจ่าฝูงไทยลีกนะยังโดนเด้งได้นะ <laughs> คุมทีมไปทั้งหมด33 เกมชนะ 20 เสมอ 7 แพ้ไป 6 ยังเด้งได้นี่เป็นจ่าฝูงนะสงสัยต้องเป็นสารวัตรฝูงอ่ะไม่ก็เป็นผบ.ฝูงอ่ะถึงจะไม่โดนเด้งนะนี่เป็นจ่าฝูงแท้ๆยังเด้งได้นะอ้าวเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เด้งเนี่ยเพราะอะไรเพราะทำการพลาดลุ้น3แชมป์ก็ไปตกรอบ ช้างเอฟเอคัพแล้วก็รีโวคัพนั่นเองนะก็ทำให้ตอนนี้เหลือลุ้นแค่แชมป์ไทยลีกก็ไม่เข้าตาไม่ถูกอกถูกใจก็เด้งไปนั่นเองก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวหลังฟีฟ่าเดย์เนี่ยนะจะกลับมาลงเล่นอีกทีคืออาทิตย์ที่31มีนาคม 5:30 จะเล่นในช้างอารีนาเจอกับกวางโซ้งมหาภัยอย่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดสำหรับบุรีรัมย์ซึ่งก็รอดูว่าจะแต่งตั้งใครมาเป็นโค้ชขัดตาทัพหรือจะเป็นโค้ชถาวรเลยอีกทีนึงนะจ๊ะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์สีฟ้าสดใสแบบนี้นะจ๊ะก็ยินดีกับแฟนชาวไทยทุกคนนะสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยเราที่เก็บ1แต้มมาจากโสมขาวเกาหลีใต้ได้นะอย่าลืมรักกันชอบกันกับเจ๊ดำเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ทุกคลิปทุกคอนเทนต์ของเจ๊ดำเลยเป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงานง่ายๆด้วยการทำแบบนี้นะจ๊ะรวมถึงติดตามกันได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok Line @เจ๊ดำ Official แอดมารอไว้เลยรอ Pre-order JD T-shirt และ JD Jersey นะส่วน IG follow กันได้เจ๊ดำ _official นั่นเองนะอีหอยหลอดนะเอามีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันเหมือนเดิมกันแล้วกันนะจ๊ะแล้วขอให้พวกแกมีความสุขมากในสุดสัปดาห์นี้นะเสาร์อาทิตย์พักผ่อนให้เต็มที่วันนี้วันศุกร์วันสุดท้ายของการทำงานก็ลุยมันให้แหลกไปข้างนึงแล้วกันขอให้พวกแกมีความสุขกับการทำงานการลุยชีวิตในวันนี้ยิ้มกว้างๆเวลาเจออะไรยากๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะเย็นนี้เราติดตามนะเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยนะจ๊ะปิดท้ายกัน EP ของพี่เชอรี่สามโคกนั่นเองนะเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับตัวเธอก็รอชมรอแชร์ด้วย 6 โมงเย็นนะจ๊ะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้ไว้เจอกันใหม่ไปเว้ย